มาดูเรื่องราวของ BTS กันบ้างดีกว่านะคะ บอกว่าเดินหน้าประกาศศักดากันอย่างต่อเนื่องเลยล่าสุดนะคะ ไปเข้าชิงที่งาน Billboard Music Awards อีกหลายสาขาเลยล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้ค่ะ บอยแบนด์วง BTS ยังคงได้รับข่าวดีมาล่าสุดพวกเขาเนี่ยมีชื่อผ่านเข้าชิงรางวัล Billboard Music Awards อีกหนึ่งเวทีใหญ่ทางดนตรีนะคะที่สหรัฐอเมริกามากถึง 6 สาขาค่ะ รวมทั้งสิ้น 7 รางวัลด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรางวัลศิลปินดูโอหรือว่าศิลปินกลุ่มยอดนิยม รวมถึงรางวัลศิลปินขายดี รางวัลเพลงขายดี ที่ก็ผ่านเข้าชิงทั้งเพลง Butter นะคะ และ Permission to Dance ส่วนเพลง My Universe ที่ BTS นั้นร่วมงานกับวง Coldplay ก็ผ่านเข้าชิงรางวัล Top Rock Song หรือว่าเพลงร็อกยอดนิยมค่ะ ขณะที่ศิลปินที่ผ่านเข้าชิงรางวัล Billboard Music Awards ปีนี้มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือหนุ่มคนนี้เลย The Weeknd นะคะที่มีลุ้นมากถึง 17 รางวัล ตามมาด้วย Doja Cat ค่ะ ที่มีลุ้น 14 รางวัลนะคะ พิธีประกาศผลจะมีขึ้นที่ลาสเวกัสในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคมนี้ตามเวลาในไทยค่ะ ถือได้ว่าเป็นปีทองของทั้ง 3 คนเลยนะ ทั้งตัว Weeknd เอง Doja Cat เอง แล้วก็หนุ่มๆวง BTS ด้วยนะคะ มารอลุ้นกันว่าเขาจะคว้าไปได้สักกี่รางวัลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ